ค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ คุณครูจะมาแนะนำหนังสือก่อน แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะว่าเราใช้เล่มไหนเนาะ ในเทอมนี้นะคะเราจะใช้ วิชาคณิตศาสตร์นะคะเล่มหนึ่งนะคะ หนังสือเรียนจะเป็นหน้าปกสีม่วง ส่วนแบบฝึกหัดนะคะจะเป็นหน้าปกสีขาวนะคะ เด็กๆจะต้องใช้เล่มหนึ่งก่อนเนาะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะในบทที่หนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้เรียนในเรื่องของจำนวนนับนะคะ ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วก็ศูนย์นะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆได้ มาดูดวงอาทิตย์กันนะคะว่าในรูปภาพที่ครูกำหนดให้เนี่ยมีดวงอาทิตย์ทั้งหมดกี่ดวงนะคะ เด็กๆลอง นับกันดูนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานับ อ่ะโอเค หลายคนคงได้คำตอบแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการนับเด็กๆสามารถนับได้หลายวิธีเลย เด็กอาจจะนับทีละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้ทั้งหมด สิบสอง ดวง ถูกต้อง แต่ มีวิธีการที่เร็วกว่านี้ค่ะ คือการนับทีละสอง มานับกันเลยนะคะ ว่า มันจะเป็นยังไงอ่ะนับแบบนี้ค่ะ นับทีละสองวงกลมไว้เลย สอง สี่ หก แปด สิบ สอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เร็วกว่าเดิมไหมคะ เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์มีทั้งหมด สิบสอง ดวงนะคะ อ่ะ มาดู องุ่นกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ผลนะคะ เรามานับทีละสองดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ เพราะฉะนั้นองุ่นมีทั้งหมด สิบสี่ ผลนะคะ ไปค่ะ มาดูสับปะรดกันบ้าง เด็กๆ มันเริ่มเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กมานั่งนับทีละหนึ่งนี่ไม่ไหวแน่นอนนะคะ เหนื่อย เพราะฉะนั้นเรามานับทีละสองดีกว่า สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด เอ๊ะ สิบแปด แต่อันนี้มันไม่มีคู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็นับเพิ่มอีกหนึ่ง สิบแปด แล้วก็สิบเก้า เพราะฉะนั้นสับปะรดมีทั้งหมด สิบเก้า ผลนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยลองนับกันเองบ้างนะคะ ว่ามีโบทั้งหมดเท่าไหร่ ลองฝึกนับนะคะเด็กๆ ลองฝึกนับทีละสองค่ะ คุณครูให้เวลา สิบวินาทีนะคะ เริ่มค่ะ โบมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ โบมีทั้งหมดสิบสี่อันนะคะ ใครได้สิบสี่แปลว่าถูกต้องนะคะ มาดูกันบ้างค่ะ ให้เวลา ลดลงให้ห้าวินาทีพออ่ะเริ่มค่ะ อ่ะกิฟได้เท่าไหร่คะเด็กๆอ่ะกิฟได้ทั้งหมดสิบแปดอันนะคะ เรามาดูเขาทำเป็นคู่ให้อยู่แล้วเนาะนับง่ายมาก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด นะคะ กิฟได้ทั้งหมดสิบแปดอัน ทีนี้มาดูขนมอะไรเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าขนมบ้าบิ่นนะคะ เด็กๆมาดู เด็กๆลองดูในจานว่าหนึ่งจานเนี้ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ ลองนับทีละสองแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูขอปากกานิดนึง สอง สี่ หก แปด สิบ เอ๊ะ จานหนึ่งจานมีทั้งหมดสิบชิ้น แล้วมันมีกี่จานคะเด็กๆ มีสี่จาน เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งนับทีละสองดีไหม ไม่ ถ้ามันเยอะขนาดนี้นะคะ คุณครูแนะนำให้นับทีละสิบดีกว่าค่ะ อ่ะ มานะคะ จานแรก สิบ อันนี้ก็สิบ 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 รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเนี่ย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ รวมเป็นสี่สิบ แต่จานสุดท้ายมันมีไม่ถึงสิบแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้สี่สิบและสี่สิบแล้ว สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ชิ้น นะคะ มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ชิ้น หรือเด็กๆจะไม่นับทีละอันก็ได้นะ ตรงเนี้ยจะนับทีละสองก็ได้นะคะ เนี่ยที่เขาวงกลมให้เป็น สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ก็ได้นะคะ มาดูต่อนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆเคยเห็นขนมแบบนี้กันไหมคะ หลายคนอาจจะรู้จักหรือหลายคนก็อาจจะไม่รู้จักนะคะ ขนมนี้นะคะ เขาเรียกว่าขนมน้ำดอกไม้หรือขนมชักหน้านะคะ เป็นขนมไทยของเรา ทีนี้เนี่ยคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยนับว่าขนมเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครตอบได้สามคนแรกนะคะ คุณครูจะมีรางวัลให้ตอนเปิดเทอม ให้เด็กเขียนชื่อคอมเมนต์ใต้ข้างล่างเลยค่ะ พิมพ์ชื่อแล้วก็พิมพ์คำตอบออกมานะคะ ว่าขนมนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ หลังจากที่เราได้ลองนับ การนับทีละสองไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองมานับทีละห้ากันบ้างนะคะ ถ้าจำนวนมันเยอะๆเยอะๆเยอะๆขึ้นมากๆเนี่ย เราไม่สามารถนับทีละสองได้หรอกเพราะมันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากนับอย่างรวดเร็ว เราลองมานับทีละห้ากันดูนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันว่า ตุ๊กตาฟักทองเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ถ้าเด็กมานั่งนับทีละหนึ่งนี่คือเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ไหวเลย เพราะฉะนั้นเราลองมานับทีละห้ากันดีกว่าค่ะ เวลานับให้เด็กๆวงกลมไว้ด้วยก็ได้ค่ะ ห้า สิบ สิบห้า เพราะฉะนั้นตุ๊กตา ฟักทองนี้มีทั้งหมด สิบห้าตัวนะคะ มาดูดอกไม้ต่อค่ะ ดอกไม้นี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ดอกนะคะ เด็กๆก็วงกลมไว้ก็ได้นะคะ ให้นับทีละห้าแล้วก็วงกลมอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ ห้า สิบ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า เอ๊ะ ข้างหลังตรงนี้มันไม่ครบห้า เพราะฉะนั้นเราได้ ยี่สิบห้า แล้ว เราก็นับเพิ่มอีกสามอันเนาะ ยี่สิบห้า แล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นดอกไม้มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ดอกนะคะ หลังจากที่เด็กๆเนี่ยได้ลองนับทีละสองแล้วก็นับทีละห้าแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ในหน้าที่สองถึงหน้าที่หกนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเด็กสามารถสแกน คิว อาร์ Code เฉลย ดูเฉลยคำตอบได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเฉลยต้องทำให้เสร็จครบทุกข้อก่อนเนาะ เป็นการฝึกทบทวนไปในตัวนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ